สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเรือนไมล์ Honda Accord G6 ตัวงูเห่านะครับสำหรับหน้าตาของเรือนไมล์ Accord G6 งูเห่า ก็จะมีดังรูปที่เห็นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการถอดตัวพลาสติกสีดำที่อยู่ปิดด้านบนของตัวเรือนไมล์ออกมาก่อนนะครับ จะมีน็อตอยู่ 2 จุดด้านบน เมื่อเราถอดแผ่นพลาสติกสีดำออกแล้ว เราก็จะเห็นน็อตยึดเรือนไมล์ซึ่งมีอยู่ 4 ตัว จะอยู่ด้านบนนะครับ จะอยู่ด้านบน 2 ตัว และด้านล่าง 2 ตัวนะครับ ให้เราถอดน็อต 4 ตัวนี้ออกมา เพื่อจะดึงตัวเรือนไมล์ออกมา และก็พลิกกลับไปที่ด้านหลังเพื่อเปลี่ยนตัวหลอดไฟของเรือนไมล์นะครับ โดยด้านหน้าของเรือนไมล์คร่าวๆก็จะมีวัดรอบจะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ตรงกลางก็จะเป็นตัวเข็มไมล์ถัดมาจะเป็นเข็มน้ำมันนะครับ ซึ่งเข็มน้ำมันตัวนี้จะติดค้างอยู่ตำแหน่งที่น้ำมันในถังมีนะครับ ไม่ว่าจะดับเครื่องหรือบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งออน เข็มน้ำมันตัวนี้จะไม่ตกนะครับ จะอยู่ค้างคงเดิม ขวามือสุดก็จะเป็นเข็มความร้อนนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเรือนไมล์ตรงนี้จะเป็นจอแสดงผลระยะทางของรถ หรือจะเป็นตัว trip A trip B ซึ่งเราสามารถกดรีเซ็ตได้ทุกครั้งที่เราต้องการจะจับหรือตั้งค่านะครับ ส่วนปุ่มที่ปรับความสว่างของตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เราสามารถบิดหรือเพิ่มลดความสว่างได้นะครับ ด้านบน ตรงนี้จะมี ไฟสร้างบรรยากาศอยู่ 2 จุดนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โดยที่หลอดไฟ จะอยู่ ที่ขั้ว ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีอยู่2หลอดด้วยกัน เป็นหลอด T5 นะครับ เดี๋ยวผมจะ หันด้านหลัง ของตัว เรือนไมล์ เมื่อเรา ดูที่ ด้านหลังของ ตัวเรือนไมล์นะครับ ตำแหน่งของหลอดไฟ ที่ เป็นตัว เพิ่มความสว่างของตัวเรือนไมล์ก็จะมีด้วยกันอยู่4หลอดนะครับ 1 2 3 และ 4 นะครับ ซึ่ง 3 หลอดนี้ จะเป็นหลอด T10 นะครับ ให้เราหมุนมานะครับ ก็จะเป็นหลอด ตัว T10 นะครับตัวนี้ เสียบอยู่ในเบ้า ถ้าหลอดขาดเราสามารถเปลี่ยนหลอดใหม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว T10 ส่วนหลอดที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดตรงนี้ จะเป็นหลอด T5 นะครับ ก็คือ หลอดเล็ก นะครับ จะมี T10 อยู่ 3 หลอดและ T5 อยู่ 1 หลอดสำหรับเปลี่ยน ตัว ความสว่างของ เรือนไมล์นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับ ตรงกลาง ล่างสุดตรงนี้ ก็จะเป็นหลอดไฟของ ตัว จอ LED ที่แสดงผลระยะทาง ของรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น T5 นะครับ ถ้าหลอด ระยะทางตรงนี้ ที่จอ LED ไม่ติดก็ให้เปลี่ยนหลอดตัวนี้ นะครับ เริ่มไล่มาตั้งแต่ ฝั่งซ้ายมือล่างสุดก่อนนะครับ ตรงนี้ จะเป็น หลอดไฟสำหรับเตือน การคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เป็นหลอด T5 ถัดมาตัวนี้ จะเป็นหลอดไฟ เตือน แสดงระดับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ สีส้ม นะครับ หลอด T5 ส่วน ฝั่งด้านนี้ นะครับ ตัว ด้านล่าง ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ จะเป็น หลอดไฟ ที่แสดง แรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็ถ้าดูที่หน้าจอด้านหน้าก็จะเป็นรูป กาน้ำมันเครื่องเป็นสีแดง นะครับ ตัวนี้ ใช้หลอด T5 เหมือนกัน ด้านขวามือสุดล่างสุด ตัวนี้ จะเป็น หลอดไฟ แสดง ตัวการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นรูป ไฟแบตเตอรี่ นะครับ ส่วน ด้านบนตรงนี้ จะเป็นเตือน ไฟ รูปเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา จะแสดงเป็นรูปเครื่องยนต์สีส้ม นะครับ ตัวนี้หลอด T5 ส่วนตัวนี้ ที่อยู่ ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเตือนการเข้ารับบริการนะครับ แต่สำหรับ ประเทศไทย ตัวนี้ จะไม่มีมานะครับ ก็คือจะเว้นว่างอยู่นะครับ ตัวนี้จะไม่มี นะครับ ถัดมา ที่ด้านบน ตัวล่างสุด ตัวนี้ จะเป็นหลอดไฟ ของตัว ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงกลาง ตรงนี้ จะเป็นหลอดไฟ ของ ไฟสูง นะครับ ถัดมาตัวนี้ จะเป็น หลอดไฟ สำหรับไฟ เบรกมือ นะครับ ด้านบนสุด ตัวนี้ จะเป็น ไฟเตือน SRS Airbag นะครับ ด้านบนตัวนี้ จะเป็นไฟ ABS นะครับ เกี่ยวกับพวก ระบบเบรก นะครับ ฝั่งด้าน ซ้ายมือตัวนี้ จะไม่มีนะครับว่างไว้ ที่ฝั่งด้านขวา ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น ไฟเลี้ยว นะครับ หลอดตรงกลางตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็น ไฟ เตือน รูปกุญแจนะครับ ถ้ารถที่มี อีโม ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟรูปกุญแจ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟเตือนไฟฉุกเฉินนะครับ ก็คือ ประเทศไทยตัวนี้จะไม่มีนะครับ แต่ในบางประเทศ ถ้าเรา กดไฟฉุกเฉินแล้ว ตัวสัญลักษณ์ของไฟฉุกเฉินก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอเรือนไมล์ด้วยนะครับ ตัวนี้ประเทศไทยไม่มีนะครับ บนสุดตัวนี้ นะครับ จะเป็นไฟเตือนระบบ ล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับ ถ้ารถมี Cruise Control ไฟตัวนี้ ก็จะ ติดขึ้นมานะครับ ไฟที่อยู่ เป็นไฟเตือนนะครับ ด้านบนทั้งสองฝั่งตัวนี้เป็นไฟหลอด T5 ด้วยกันทั้งหมดนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ของตัวเรือนไมล์ Honda Accord G6 งูเห่า ก็จะมีแค่ 2 ขนาดก็คือ T10 นะครับ 3 ตัวมีอยู่3ตัวเป็น T10 นอกนั้นก็จะเป็นหลอด T5 หมดเลยทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ที่ด้านหลังเรือนไมล์ก็จะมีเขียนบอกอยู่ นะครับ ตัว T5 และตัว T10 นะครับ มันจะเขียนบอกอยู่ว่าเป็น T5 นะครับ ที่ด้านหลังเรือนไมล์ นะครับ เขียนบอกอยู่ว่า T5 นะครับ ผมจะให้ดูตัว T10 นะครับ ตรงนี้จะเป็น T10 นะครับ ด้านหลังก็จะมีเขียนบอกอยู่ว่าเป็น T10 นะครับ ดูข้างล่างนะครับ ก็จะมีเขียนบอกอยู่หมดนะครับ ว่าเป็น T5 พวกนี้นะครับ ดูตัวข้างบนนะครับนี่ครับ จะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าเป็น T5 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ